สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากแผนกบัญชีนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการลงบันทึกรายรับรายจ่ายเบื้องต้นค่ะ ตัวอย่างตารางรายรับรายจ่ายที่นักศึกษาได้รับค่ะ ช่องรับคือบันทึกรายการรับที่เกิดขึ้นเช่นขายสินค้า ช่องจ่ายคือการบันทึกรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจเช่นการซื้อวัตถุดิบ
ตารางที่แสดงข้างต้นจะเป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ของธุรกิจนมเหนียวเหนียวซับ ตัวอย่างรายการค้านะคะ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นำเงินสดมาลงทุน สองพัน บาท เป็นรายรับ สองพัน บาท คงเหลือ สองพัน บาท วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ซื้อผงนมเหนียว เจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท คงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ซื้อแก้วน้ำ สามร้อยหกสิบ บาท คงเหลือ แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท ซื้อหลอดดูดน้ำพลาสติก หนึ่งร้อย บาท คงเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ซื้อถุงมือ ยี่สิบ บาท คงเหลือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซื้อกะละมังเหยือกพลาสติก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท คงเหลือ หกร้อยสิบแปด บาท วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ซื้อนมสด สองร้อยสิบ บาท คงเหลือ สี่ร้อยแปด บาท วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซื้อน้ำแข็ง หกสิบ บาท คงเหลือ สามร้อยสี่สิบแปด บาท ขายสินค้าได้เป็นเงินสด หนึ่งพันสองร้อย บาท คงเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ซื้อน้ำแข็ง หกสิบ บาท คงเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ขายสินค้าได้เป็นเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาท คงเหลือ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซื้อนมสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คงเหลือ สองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท ซื้อน้ำแข็ง หกสิบ บาท คงเหลือ สองพันแปดร้อยแปด บาท ขายสินค้าได้เป็นเงินสด หนึ่งพันแปดร้อย คงเหลือ สี่พันหกร้อยแปด บาท ยอดคงเหลือนะคะ มาจากตารางรายรับ ลบกับตารางรายจ่ายค่ะ จะได้เป็นยอดนี้ วิธีสังเกตนะคะ ว่าตารางรายรับรายจ่ายที่เราทำนั้นถูกหรือเปล่า ให้สังเกตจากบรรทัดสุดท้ายของรายการค้า คอลัมน์คงเหลือ ยอดสองตัวนี้จะต้องเท่ากันอยู่เสมอนะคะ ถึงจะถูกต้อง ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบประมาณการค่าใช้จ่ายวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินธุรกิจ ธุรกิจนมเหนียวเหนียวซับ วัสดุและวัตถุดิบได้แก่ผงนมเหนียว จำนวน เจ็ด กิโล กิโลละ หนึ่งร้อยหก บาท เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท แก้วน้ำพลาสติก สาม แถว แถวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นจำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ บาท หลอดดูดน้ำพลาสติก สอง แพ็ค แพ็คละ ห้าสิบ บาท เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท ถุงมือ หนึ่ง แพ็ค แพ็คละ ยี่สิบ บาท เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ บาท นมสด ห้า แกลลอน แกลลอนละ เจ็ดสิบ บาท เป็นจำนวนเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท น้ำแข็ง หก ถุง ถุงละ หกสิบ บาท เป็นจำนวนเงิน สามร้อยหกสิบ บาท อุปกรณ์และครุภัณฑ์ที่ใช้ได้แก่กะละมัง สอง ใบ ใบละ ยี่สิบ บาท เป็นจำนวนเงิน สี่สิบ บาท เหยือกพลาสติก หก ใบ ใบละ ยี่สิบ บาท เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดรวมทั้งสิ้นนะคะ สองพันเก้าสิบสอง บาทค่ะ
อย่าลืมใส่ชื่อเจ้าของโครงการครูที่ปรึกษาโครงการนะคะ ขอจบการสาธิตวิธีการลงบันทึกรายรับรายจ่ายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ